สวัสดีค่ะ เราจะมาชวนทำโรตีแบบแป้งบางฟูกรอบค่ะ เริ่มจากใช้น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ เกลือป่น 1 ช้อนชา น้ำมันพืช 1 ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่ 1 ฟอง น้ำเปล่า 100 ml ผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไป 300 กรัมค่ะ เราค่อยๆทยอยเติมน้ำและนวดไปเรื่อยๆค่ะ เราให้เพื่อนๆนวดไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งจะไม่ติดมือ เสร็จแล้วเราจะนำไปพักไว้ 15 นาทีแล้วนำมานวดต่ออีก 5 นาที จากนั้นนำแป้งมาตัดและคลึงเป็นก้อน ทำแบบนี้ 2 รอบค่ะ จากนั้นใช้เนยละลาย 30 กรัมทาให้ทั่วภาชนะแล้วนำแป้งลงไปใส่และพักเอาไว้ 1 ชั่วโมงค่ะ พอครบเวลาแล้วเราจะนำแป้งมาแผ่ออกและให้บางที่สุด จนกว่าจะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นตั้งกระทะใช้ไฟกลางค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วก็นำแป้งลงไปทอดแบบนี้ค่ะ พอทอดจนเหลืองกรอบแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ อย่าลืมกด Subscribe เอาไว้จะได้ไม่พลาดเมนูง่ายๆของช่องเราวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ